สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับ แล้ววันนี้ครับผม ทุกอย่างเป็นไปตามคำเรียกร้องจำนวนมหาศาลของน้องๆครับผม กับคอนเทนต์ที่ทุกคนเนี่ยถามถึงกันเข้ามามากที่สุดครับ จนนิกคิดว่าไม่ทำต่อเนี่ยไม่ได้แล้ว แล้วมันก็ต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทุกคนอยู่กับผมนะครับนิกกี้แล้วก็รายการ Inside the Backrooms ครับ เรียกว่าถ้านิกไม่ทำเนี่ยต้องโดนน้องๆรุมประนามรุมแบบสาปแช่งอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ถามกันเข้ามาว่า พี่นิกทำไมไม่ทำ Inside the Backrooms ต่อหรอพี่ ไม่ทำเลเวลต่างๆของ The Backrooms ต่อหรอ ผมอยากฟังจังเลยหนูอยากฟังจังเลย ซึ่งนิกก็ลืมไปว่าเฮ้ยช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่น้องๆปิดเทอมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ที่น้องๆหลายคนถามเข้ามานะครับ มันก็คือคอนเทนต์ของ Inside the Backrooms หรือว่าเรื่องราวของ The Backrooms ที่นิกเนี่ยหยุดทำไปสักพักใหญ่ๆแล้วครับ เป็นเพราะว่าพอได้หยุดทำไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ในการที่จะย้อนกลับไปต่อติดอีกครั้งเนี่ย มันก็คงต้องใช้เวลาในการแบบ เขาเรียกว่าอะไร ซึมซับ ในการแบบว่าย้อนกลับไปเพื่อให้มันได้ feel ความตื่นเต้นของ The Backrooms อีกครั้งหนึ่งครับผม แต่ว่าในวันนี้ครับนิกก็ได้พยายามนะครับไปหาเรื่องราวของ The Backrooms Level ที่น่าสนใจเนี่ยมาเล่าให้กับน้องๆฟังอีกครั้งหนึ่งครับ ให้เหมาะสมกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ Inside the Backrooms นะครับอ่าระหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ The Backrooms Level ในวันนี้เนี่ยจะได้รับการสนับสนุนนะครับ จากการกดไลค์กดแชร์แล้วก็การคอมเมนต์ของน้องๆนะฮะเพราะถ้าหากว่าคุณไม่กดไลค์ไม่กดคอมเมนต์วิดีโอนี้เนี่ย Inside the Backrooms อาจจะไม่ได้ไปต่อก็ได้นะครับ เออ มีขู่ด้วยอ่าถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Inside the Backrooms Return ในครั้งนี้ครับผม และไปพบกับเลเวลในวันนี้กันได้เลยครับ The Backrooms Level เก้าร้อยเก้าสิบห้า Reality Aligned Houses Survival Difficulty Class โฟร์ อันตราย ไม่ปลอดภัย และมี Entity จำนวนน้อย เลเวล เก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นระดับชั้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบหก ใน The Backrooms เป็นสถานที่กึ่งยูคลิด และสถานที่ที่รวมถึงที่พัก หรือโครงสร้างพื้นฐานในรูปแบบต่างๆ ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันแบบงงๆ ว่ากันว่าเลเวล เก้าร้อยเก้าสิบห้า นั้นเป็นสถานที่ที่น่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกสำหรับใครหลายๆคนครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสิ้นหวังท้อแท้จนกระทั่งไม่อยากจะก้าวเดินต่อไป เมื่อใดก็ตามที่คุณไปโผล่ที่เลเวล เก้าร้อยเก้าสิบห้า นั้น คุณจะพบว่าตัวคุณอยู่บนถนนเส้นตรงเส้นหนึ่ง ที่เป็นทางตรงยาวๆ มันเป็นเส้นตรงและดูเหมือนกับว่ามันจะไม่มีที่สิ้นสุดครับ สองฝั่งของถนนนั้นมีที่พักอาศัยหรือว่าบ้านเรือนที่เต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่ดูเหมือนกับว่ามันจะใช้งานไม่ได้จริง คุณจะเห็นบ้านแต่ละหลังนั้นเรียงรายอยู่ริมถนน ที่คุณต้องเดินไปเรื่อยๆ จนดูเหมือนกับว่ามันไม่รู้จบ เป็นที่น่าแปลกใจครับ เพราะว่าบ้านแต่ละหลังนั้นมันมีลักษณะที่คล้ายกันเหมือนกับการถูก copy paste หรือว่า copy แล้วก็วางต่อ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 กัน แทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิต ไม่มีต้นไม้ให้คุณเห็น คิดดูแล้วกันครับว่ามันน่าทรมานขนาดไหน การพยายามเดินออกนอกเส้นทางนั้นเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณพยายามที่จะเดินออกนอกเส้นทางหรือว่าถนนเส้นตรงนี้ มันจะเกิดปรากฏการณ์บิดเบือนของสภาพแวดล้อมภายในเลเวล จนคุณเนี่ยต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าการใช้วิธีการเดินเพื่อหาทางออกจากเส้นทางนี้เนี่ยมันอาจจะยากเกินไปสำหรับคุณใช่ไหมครับ คุณอาจจะมองเห็นรถที่จอดอยู่ที่หน้าบ้าน และคุณอาจจะคิดว่าทำไมคุณไม่ลองขับรถนี้เพื่อหาทางออกจากเลเวลนี้ดูนี่อาจจะบอกว่าคุณอาจจะต้องผิดหวังอย่างแรงครับ เพราะว่ารถแต่ละคันในเลเวลนี้ที่จอดอยู่ที่หน้าบ้านนี้เนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้สักคันครับ อาการของมันเนี่ยดูเหมือนกับว่ามันจะขาดชิ้นส่วนหรือว่าขาดอะไรอะไรไปบางอย่าง และดูเหมือนกับว่าเลเวลนี้เนี่ยมันจะบังคับให้คุณนั้นใช้วิธีการเดินไปบนถนนที่สองฝั่งของเส้นทางนี้เนี่ยเต็มไปด้วยบ้านที่มีลักษณะซ้ำๆซ้ำๆวนไปไม่รู้จบ จนเรียกได้ว่าคุณเนี่ยแทบจะประสาทหลอนเลยครับ แต่ว่ากันว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วนั้นคุณอาจจะพบกับอุปกรณ์บางอย่าง หรือว่าสิ่งของแบบสุ่มที่คุณอาจพบเจอได้ภายในรถ ลองเลือกดูนะครับ เพราะว่าบางชิ้นเนี่ยมันอาจจะสามารถนำไปใช้งานได้ในอนาคตครับ หรือนอกจากนี้เนี่ยคุณอาจจะยังเจอเครื่องประดับ หรือว่าสิ่งของต่างๆ ที่ดูแบบงงๆของโบราณ ที่มันแทบจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยครับเหมือนลักษณะเป็นของแบบสุ่มอะครับผม บางชิ้นเนี่ยก็แทบไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันใช้ประโยชน์ยังไงครับ นอกจากสิ่งของมันจะน่างงงวยแล้วใช่ไหมครับ ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าบ้านบางหลังในเลเวล เก้าร้อยเก้าสิบห้า นั้น มันเกิดมาจากวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นลักษณะเดียวกัน เป็นประเภทเดียวกันที่ถูกนำมาประกอบเป็นบ้านหนึ่งหลังหุยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไม่ทราบว่าทำขึ้นมาได้ยังไงนะครับ แต่ว่าจากข้อมูลของเลเวลนี้เนี่ยบอกเอาไว้ว่ามันเกิดมาจากการบิดเบือนของสภาพแวดล้อม แล้วก็ของพื้นที่ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้บ่อยๆครั้งในเลเวลนี้ และเมื่อพูดถึงปรากฏการณ์บิดเบือนที่แปลกประหลาด บ้านที่มีลักษณะเหมือนๆกันที่อยู่สองฝั่งข้างทางของถนนนี้เนี่ย ถ้าคุณตาดีเนี่ยคุณอาจจะสังเกตเห็นถึงบ้านบางหลังที่มีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน แล้วก็เป็นที่สังเกตเห็นได้ง่ายครับการมี interact หรือว่าการเข้าไปสัมผัสกับบ้านที่แปลกประหลาดหลังนี้เนี่ยอาจทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดที่มันถูกเรียกว่าการบิดเบือนสภาพแวดล้อมที่รุนแรง นักเดินทางหลายคนครับที่มีโอกาสได้สัมผัสกับบ้านที่มีลักษณะแตกต่างจากบ้านหลังอื่นแบบนั้นเนี่ยเล่าถึงประสบการณ์ให้ฟังว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยจะเกิดการบิดเบี้ยว โครงสร้างของบ้านนั้นจะหมุนวนไปมา แล้วก็จะมีแสงสว่างที่แปลกประหลาดนั้นเปล่งประกายออกมาจากในตัวบ้านครับ และปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันก็ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตหรือว่าระบบของชีววิทยา ที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยมันถูกสันนิษฐานว่ามันเป็นสาเหตุของการเกิดการ ตุยในเลเวลนี้ครับ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคาดเดาว่าปรากฏการณ์นี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านชีววิทยา หรือว่าการกลายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่มาสัมผัสจนมันกลายพันธุ์เป็นสิ่งที่น่าขนลุกครับ สิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่ได้สัมผัสกับปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดนี้ ได้รับผลกระทบจากการกลายพันธุ์ที่ผิดธรรมชาติจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายครับ ซึ่งนั่นอาจจะเป็น entity ที่ปรากฏตัวขึ้นในเลเวลนี้ ดังนั้นเนี่ยการสัมผัสกับบ้านที่มีลักษณะแตกต่างจากบ้านหลังอื่น หรือว่าการสัมผัสกับปรากฏการณ์การบิดเบือนสภาพแวดล้อมที่รุนแรงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่แนะนำอย่างยิ่งครับ ถ้าหากว่าคุณเจอบ้านที่มีลักษณะแตกต่างจากบ้านหลังอื่นเนี่ยเขาแนะนำว่าให้คุณวิ่งหนีไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม จนกว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยมันจะพ้นสายตาของคุณครับ อย่างไรก็ตามครับทุกคนนักวิจัยหรือว่านักเดินทางที่ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับบ้านที่มีลักษณะที่แตกต่างนี้เนี่ยเขาได้บันทึกข้อมูลเอาไว้ครับ แล้วมันก็มีข้อมูลดังนี้ครับผมสาเหตุที่นักเดินทางเนี่ยตัดสินใจเข้าไปสัมผัส หรือว่าเข้าไปใกล้กับบ้านที่มีลักษณะที่แตกต่าง แล้วก็บิดเบี้ยวหลังนี้นั้นเป็นเพราะว่านักเดินทางแต่ละคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้นั้นมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับบ้านของเขา ซึ่งอยู่ในโลกเรียลิตี้หรือว่ามีลักษณะที่คล้ายคลึงกับบ้านที่พวกเขานั้นเคยเห็นมาก่อนในความทรงจำครับ ซึ่งเขาก็อาจจะบอกไม่ได้ว่าเขาเคยเห็นมันที่ไหน นึกภาพออกไหมครับ ว่าคุณเดินเดินไปเนี่ยแล้วคุณก็รู้สึกว่าบ้านแต่ละหลังนั้นมีลักษณะที่คล้ายกับบ้านที่คุณเนี่ยเคยเจอเคยเห็น อาจเป็นบ้านของเพื่อน หรือว่าบ้านของคุณในอดีต ซึ่งคุณเนี่ยก็บอกไปได้แน่ชัดครับว่าคุณเคยเจอมันที่ไหนมาก่อน จึงมีการสันนิษฐานครับว่า จุดนี้เนี่ยอาจมีการเชื่อมต่อกันระหว่าง Front Room หรือว่า Reality กับ The Back Room ก็เป็นไปได้ครับ มาดูที่ข้อมูลทางด้านฐานด่าน หรือว่ากลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในเลเวลนี้ เขาบอกว่าไม่พบกลุ่มคนที่อาศัยอย่างถาวรอยู่ในเลเวล เก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ มาดูที่การเข้าออกเลเวลนี้กันบ้างครับผม การเข้ามาสู่เลเวลนี้เนี่ยคุณสามารถเข้าได้นะครับผ่านทางบ้านที่อยู่ในเลเวล เก้า ซึ่งนิกเนี่ยไม่แน่ใจเลยครับว่าจะมีใครที่อยากเข้ามาในเลเวลนี้หรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าคุณหลงเข้ามาที่นี่ครับ มันมีทางออกอยู่ครับผม วิธีการเดียวที่คุณจะออกจากเลเวลนี้ได้นั้นก็คือคุณต้องเดินไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเจอบ้านหลังหนึ่งที่ทาสีฟ้าเอาไว้ทั้งหลัง มันจะเหมือนกับเป็นจุด teleport หรือว่าจุด warp ครับ เมื่อคุณเข้าไปในบ้านหลังนี้แล้วนั้น มันจะพาคุณไปสู่เลเวล หกสิบสาม ใน The Backrooms ครับ อ่ะ ทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ Inside the Backrooms กับเรื่องราวของเลเวล เก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่นิกนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับผม ซึ่งเป็นข้อมูลมาจาก The Backrooms Wiki หวังว่าเพื่อนๆกับน้องที่เป็นแฟน The Backrooms เนี่ยคงจะหายคิดถึง The Backrooms แล้วก็คงจะชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ อ่ะ request กันเข้ามาครับว่าคุณอยาก ฟังเรื่องราวของเลเวลอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ด้านล่างครับผม เช่นเคยครับเลเวลไหนที่น่าสนใจเนี่ยนิกจะไปหาข้อมูลมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง เอาเป็นว่าฝาก Inside the Backroom Return กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันแบบจุกๆเลยครับผม วันนี้ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับทุกๆการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นคลิปมาจนกระทั่งถึงจนจบครับ พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ เรื่องราวความลึกลับ ความหลอน ความดำมืด แล้วก็ความสยองขวัญได้ในคลิปวิดีโอถัดไปครับ วันนี้เนี่ยนิกลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ